จังหวัดพังงาโอบล้อมด้วยบรรยากาศแห่งความอาลัย หลังประสบนิกรทั่วจังหวัดร่วมแสดงความเสียใจต่อการสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยความโศกเศร้าและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ นายจุมพลทองตันหรือโกไข่ ศิลปินนักร้องนักแสดงชื่อดังชาวพังงา ได้นำบทเพลงพระราชนิพนธ์ในดวงใจนิรันดร์มาบรรเลงด้วยเปียโน เพื่อถวายความอาลัย พร้อมเปิดเผยว่าตั้งใจจะแต่งเพลงใหม่เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงมีต่อประสบนิกรไทย โดยเฉพาะการส่งเสริมอาชีพและการอนุรักษ์ธรรมชาติ
ราชวโรกาส
ด้านตาหิดเสือดีเจอาวุโสวัยเจ็ดสิบปี
ถวาย
และดอกเตอร์วัลภาธีรสาร
แสดงความอาลัย
นายกสมาคมแม่บ้านดีเด่นแห่งชาติสาขาจังหวัดพังงา
น้อมส่งสู่สวรรคาลัย
ต่างร่วมแสดงความอาลัยอย่างสุดซึ้ง
สมเด็จพระพันปีหลวง
ยกย่องพระองค์ว่าเป็นแม่ของแผ่นดิน
ใน วันสวรรคตของพระองค์
ที่จะสถิตอยู่ในดวงใจคนไทยตลอดไป
ข้าพุทธเจ้าเคยรับเสด็จ